ปีขึ้นลงนาจังเป็นอ๋อเคยเป็นแล้วตอนนั้นรักษายังไงครับกระดูกทับเส้นเป็นรักษาทั่วนนั่นจากหมอศีรษนคลินิกขึ้นกินยาฉีดยาหรือรักษายยงไงไาโอเคปล่อยดิตอนนี้นอนนี้ปวดไหมตอนเนี้ยนอนเนี้ยปวดไหมปวดครับปวดมากจ้ะปวดมากครับเดี๋ยวหมอเช็คได้ตอนนี้โยกนี้ปวดไหมครับปวดจโอเคไม่ใช่หมอแค่ตึงจาก ก้มแรงมากเราะเปตุบตรงนี้เาอคอยลงเย็นกระดกนิ่งโป้ขึ้นเงขึ้นสู้หมอนะสู้กันนะครับสู้โอเคอ่าแรงตัแขนซิตัแขงให้หมอดูค่อยๆช้าๆแขนต่างๆเนาะนิดนึงเดี๋ยวหมอเช็คกระดูกหน่อยนะเจ็บไหมครับเจ็บไหม าเห็นไหมโอเคเจ็บสะโพกนี่นนโอเคต้นเนี่ยจ้าจ้า,จาไม่ใช่หมอลองกระดูกกล้ามเนื้อสะโพกมันอักเสบอ่าเดี๋ยวนอนง,ง่ายเดี๋ยวหมอจะคลายให้ัเจ็บจนไหนมาที่เสียบกันเจ็บเงี่ยเอออักเสบรุนแรงเป็นได้าจา้ะไม่ต้องกังวลปล่อยทำสบายก่อนกล้ามเนื้อมันเกร็งมากอะเกร็งง่ายไม่ไม่ต้องปล่อยมันเจ็บปวดมากไปบอกนะตอนนี้กล้ามเนื้อสะโพกมันมันเกร็งตัวมาก มันทรงสามมือสัมส อะไรบ้าไปยุ่จา์ที่เรยกอโอ้ต้องระวังกันเพราะถ้าดีก<ม>จะเพถ่กหลักจ,กจะเพื่มเพิ่มเพื่มโอ้ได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 ้ฉันก็เลือกว่าไปหยีพออยีนั่นละมูนของลูกแล้วไปบ,บ้าอไร้ ข้างนี้เลยป่ะ,ะข้างนี้เลยใช่ไหมปล่อยคลายค่ะไม่ต้องเกงไม่ต้องเกงเจ็บมากบอกหมอนะตอนนี้หมอกำลังคลายเส้นกล้ามเนื้อตรงที่ตึงตึงอยู่ขอตัาสบายถ้าเจ็บมากไปเดี๋ยวหมอจะบอกหมอนะ เป็นเหมือนกับคิวอ่ะจากจันทร์ละเออมันเหมือนตะคิวจากอะไรมีอะไรหรอมาจากช้าปั้นเขาปั้นเขาจากมันจะเกรงปั้นเป็นก้อนเลยใช่ไหมใช่ไม่ใช่มาจากหลังไม่ใช่ปวดจากหลังาเอ้ยมาจากสะโพกเลยถูกต้องสะโพกใหญ่เลยอะไรถูกต้องใช่แล้วประคบความร้อนใช้เ็กคลายกันว่านนี่กระเป๋าน้ำร้อนบอก สายโซ่เหมนพนน์นั่นมาจากกันนั่นให้ฟฟ้าแล้วเออนั่นแหละใช่ได้จากเกาหลีให้โอ้ลูกชายทำอยู่เกาหลีตอนนี้เจ็บไหมเยอะหมเอนกผ่อนคายใจลึกๆเดเย็นตรงนี้มันเกรงเหมือนคิวเลยมันจับจับตัวเป็นก้อนหรือปั้นเลยนะผ่นคลายก่อนงอากาศเย็นอยิ่ากาศเย็น่ กล้ามเนื้อที่กล้ามเนื้อสะโพกเปิ่งตัวมาก Gracias. ตัวไปด้วยนะแล้วก็ค่อยยืดลองมาไล่เส้นก่อนขานดีตึงไหมจ๊ะนี่ ตอนฉีดยาดีขึ้นไหมไม่ดีขึ้น,นเลยเจ็บกร<ฮ>ะเพาะด้วยเพราะ,<ล>ะยาพวกนี้มันกัดถ้าเราเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วมันจะนั่นเลย อะในข้ามีคนกล้เข้า,ขามาเลยเชิญมันมีขั้นเนี้ยตรงนี้มันฉีกครับ<อ>นะมันฉีกมันคงจะจับจังหวะลุกเร็วมันไม่ได้เกรงธรรมดามันมีการเหมันมีการฉีกขาดเนี่ยนะ มันเหมือนมีแผลอยู่เห็นไหมอยาให้มันคลายตัวน,นิดนึงก่อนอเวลาที่มันมีการบาดเจ็บรุนแรงเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะเกร็งตัวไม่ยอมให้เราเคลื่อนไหวนะครับมันเลยทําให้เราทําอะไรไม่ถนัดเพราะเขาเจ็บอยู่ก็ต้องการพักแล้วช่วงนี้พักอยู่เนี่ยไม่ได้ไปทําอะไรเนาะเออจะทำไม่ได้โอเคพักเยอะๆก่อนให้กล้ามเนื้อมันซ่อมตัวมันเองก่อน 这花一朵。<Okay. S 2> <Okay. S 1> okay. Sí. Yeah. Okay. โค้ย่างเดียวเห็นไหมั้งขาเลย <laughs> นี่หมอแต่งเาบาๆเองนะเนี๋ยไม่ได้รุนแรงอย่างน,งงนี้นะ Th ใช่นไหมปกติพลิกลําบากใช่ไหมพลิกตัวอะไรลําบากมาก